พัน คนเศษนะครับเป็นชาย 14,455 สร้างคอมเทศบาลตำบลบ้านโคกเทศบาลตำบลบ้านยั่วองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงกรทั้งอำเภอ ประมาณ 83,000 บาทเศษเทศบาลมีสภาพเป็นถนนลูกรังยี่น นะครับ มีสร้างคอมเชียงดาวมีแต่เป็นบัวหลวงนะครับไม่ใช่บัว กุมภาวาปีนะครับ ด้านทรัพยากรน้ำนะครับเมตร มีอ่างเก็บน้ำได้ แต่ที่สำคัญครับนาสะอาดพื้นที่ถึงมีปริมาณน้ำทั้งสิ้น38ล้านมีการทำนาข้าวนะครับ 90,000 กว่าไร่เป็นพืชไร่ ไม้ยืนต้น 3,000 ไร่พืชปศุสัตว์ 5,700 ไร่ เรามีนาข้าวเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะมีการทำด้านการศึกษาครับมี อำเภอ สร้างของผม16นะครับสามัญศึกษา2แห่งครับมีแพทย์ประจำโรงพยาบาล3ท่านสำนักงานสาธารณสุข ด้านศาสนาและวัฒนธรรม มีวัด มันได้ทำ ตลอดปีเลยครับผมจะไม่หยุดดินไปก็เกี่ยวข้าวเสร็จทำนาปัง
เอาเกี่ยวข้าวแล้วทำไมต้องไถเอาไง
ก็ต้องจะทำใหม่เลยครับ
เงี้ย นาขึ้นข้าวได้เหรอ
ก็ 10,000 ตัว แค่ปลา20,000 ตัว ขายอิสระทุกวันเป็นปุ๋ยด้วย ปั๊มยา
ได้แสนที่เท่าไหร่อ่ะ โอ้จะถามเนี่ยได้แสนแน่นอน แต่ดีมีน้ำเนี่ยนะ
หอมนิลครับเนี่ย
เลี้ยงอะไร มีตัว
ไก่ก็จะทำเพิ่มแล้วก็เรามีไอ้หลักการทรงงานนะครับมาด้วยแล้วก็อธิบายแต่ละแห่งละแห่งว่าเราทำอะไรบ้าง
หนึ่งทำไมเขาเรียกว่าหมูหลุมคะทำไมหนูไม่เห็นหลุมเลย
นี่ไง
เว้ยติดหนานั่นพี่หนึ่ง
โอ้ย
จ้ะ
คือตัวใหญ่ค่ะ
เขาเลี้ยงแบบนี้เลยเหรอพี่หนึ่ง
ใช่ใช่
หนูก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
อุ้ย
คือเอาทุกอย่างของการเกษตรมาอยู่ด้วยกันหมด
อันนี้บ้านพักของข้าราชการเหรอ
ด้วยกันมั้งเนี่ย
อ๋อใครอยากกินก็มาเอา